กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องตำบลชากไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องตำบลชากไทยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกนายกเทศมนตรีตำบลชากไทยและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลชากไทยกับทีมงานเปลี่ยนชากไทยกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยน
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทน
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โปรดเลือกนายพิพัฒน์อินทรเจริญหรืออดีตผู้ใหญ่กันเป็นนายกเทศมนตรีตำบลชากไทยเบอร์สองนายพิพัฒน์อินทรเจริญหรืออดีตผู้ใหญ่กันเป็นนายกเทศมนตรีตำบลชากไทยเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองและโปรดเลือกสมาชิกสภาเทศบาลหรือสททีมงานเปลี่ยนชากไทยเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองยกทีมเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองยกทีมเบอร์เจ็ดจ่าเอกวิชิตเพราะปลูกหรือจ่าตุ่มเบอร์แปดนายอุ้มยศแสงพลอยหรือผู้ช่วยแอร์เบอร์เก้านายวิโรจน์วุฒิชัยหรือเอเบอร์สิบนายเชิงชายแซ่โคหรือผู้ช่วยบอยเบอร์สิบเอ็ดนายสนั่นจันดีหรือดุยเบอร์สิบสองนายนพดลชายเชิดหรือผู้ช่วยนินอย่าลืมเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองยกทีมเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองยกทีม
เลือกใช้เบอร์สองเลือกไว้เบอร์สองเลือกใช้เบอร์สองเลือกไว้นายกเบอร์สองเลือกหมด ยกหมด เลือกหมดดีครับ ยกหมด เลือกหมด ยกหมด เลือกหมดดีครับ ยกหมด เอาได้สอทอเจ็ดถึงสิบสองเอาได้ เอาได้สอทอเจ็ดถึงสิบสองเอาได้ ผมต่ำกาบัตรเบอร์สองนายกเบอร์สองผมต่ำกาบัตรสอทอเจ็ดถึงสิบสอง
คิดที่จะพัฒนาตำบลชากไทยให้เป็นเลิศในทุกๆด้านทำทุกอย่างเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนตำบลชากไทยเปลี่ยนการทำงานทั้งระบบเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนตำบลชากไทยกับทีมงานเปลี่ยนชากไทยกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยน